ไม่เต็มเชียงใหม่ไม่ใหญ่ลำปางไม่ปังไม่เด็ดไม่จงเมืองสงขลา
ช่วงฮา STREET ตอนหลบหน่อยพระเอกมา
นี่ไอ้ปายวันๆเอาแต่แต่งนะเคยคิดจะทำมาหากินบ้างไหมค้าขายเคยไหมคิดจะขายไหม
เตี่ย ขายแบบเตี่ยเนี่ยนะวันหนึ่งจะได้สักกี่บาทฉันขายนะชั่วโมงหนึ่งอ่ะ 1,500 เลยนะเตี่ย
นี่เองขายเหมือนแม่เองเหรอ
ขายอะไรอะเตี่ยหนูขายของออนไลน์
มึงจำไว้นะใครมาจีบหาไม่ได้เด็ดขาดโดยเฉพาะไอ้ซ่องตัวนั้นเข้าใจหรือเปล่า
ทำไมเฮียพูดเงี้ย
ก็พวกมึงไม่มีอนาคตไง
เอ้าเฮียพูดอย่างนี้เฮียพูดไม่ถูกนะ รอบก่อนเนี่ยฉันเนี่ยไปกินกันร้านอื่นมาเนี่ยนะจิ๊กโก๋7-8 คนนั่งกินเหล้าเมาอยู่ฉันลุกไปทีเดียวมันแตกคือทั้งวงเลย
วิ่งไปต่อยตูม
ฉันลุกไปอ้วกใส่โต๊ะมัน
ไอ้พวกนี้จริงๆเลยเชียร์
เหล้าหมดจะมาสั่งใหม่
อยากให้อ้วกโมโหนะโมโหไม่ไรเลยนะ โอ้ พี่เจี๊ยบครับ สวัสดีครับผม
กองไว้ตรงนั้น
สบายดีนะพี่นะ
สบายดี
พักนี้หน้าตาพี่บ่งบอกเลยมีราศีขึ้นเยอะเลย
ราคี
ไม่นี่ผมไม่ได้ตลกนี่ผมชมพี่จริงๆ
ใช้นี่กูมา
กู้เขามาอีกแล้วเหรอติดกู้มาทำไม
ก็วันนั้นน่ะสิกูมาเลี้ยงส่งเพื่อน
เพื่อนคนไหน
โซชาไปได้ทีมก็ไม่ได้ดีเหมือนเดิมเลวกว่าเดิมยิ่งไปเยือนแล้วโอ้โหบอดทุกนัดจนกูเนี่ยหมดแล้วบัญชีนี้หมดสะกดง่ายหมดเจ้า
ไม่ต้องทำหน้าตลกเอาตังค์คืนมาซะสี
พี่เจี๊ยบครับบอกตรงๆว่าผมยังช่วงนี้ยังไม่มีจริงๆ
พี่เอางี้ไม่ต้องเอาเงินมาก็ได้ ยัดเยียดความเป็นผัวให้ลูกสาวนะ
เอาลูกสาวมันมาขัดดอกใช่ไหม
ใช่
มันก็จะดีนะเว้ย ใช่ไหมวะไอ้แจ็ค
ได้ ทีนี้มันสวยดี เดี๋ยวยัดเยียดความเป็นผัวให้กับมันเอง
โหตรงไหนวะไอ้นี่ ไอ้ไทยไปพูดก่อนนะไอ้ไทยพูดก่อนไงแล้วมึงจริงๆมันเป็นคำของมึง
อะไร
จบเลยอ่ะ
เอาก็ตอนซ้อมพูดก่อนไม่เห็นว่า
มึงห้ามพูดก่อนสิไอ้คำนี้มันก็ต้องพูดทั้งเรื่องด้วย
นี่มึงไปออกไปข้างนอกไปตกลงให้เรียบร้อยก่อน ไปให้เรียบร้อยก่อนเราค่อยมาเล่นใหม่
ไอ้ตัวนี้เหมือนฉลาดแต่โง่ ไอ้นี่เขาย่อนคำพูดก็น่าเสีย
โอ้ก็ทั้งฉากก็มีพูดแค่นี้มันก็เอาเราไปแล้วไง
อย่าทำลูกสาวเลยผมเลยครับผม
ไม่ให้ทำลูกสาวเองก็ทำเองก็ได้สิ มึงจะให้ไหม
พี่กับผมเถอะผมสมัยก่อนผมก็เป็นเพื่อนของพ่อพี่
เดี๋ยวฉันจะยัดเยียดความเป็นผัวให้กับแกเอง
นะ
อย่าทำลูกสาวฉัน
ไม่ได้
อย่างนี้ต้องตบสั่งสอน
เอาให้หนัก
ดู
ดึงรับกล้องซะด้วย
ไทย
อะไรก็ผมไม่รู้
ไทยนี่เป็นตลกที่ยังใช้ไม่ได้เพราะว่า
ไม่กล้าไง
มันไม่กล้าเล่น
ไม่ได้
อย่างเงี้ย
เตรียมเล่น
ตลกเล่นง่ายจะตาย เนี่ย
ล็อก
มันง่ายจะตายไม่เจ็บแต่ดัง ไม่ต้องไปเก่ง
ล็อกมัน
อย่าทำผมเลยครับอย่าทำผมเลย
โอ้ยจะจ่ายไม่มีไม่จ่ายโดน จะจ่ายไหม
หยุดก่อนมือมันคงเบาไปจับมัน
โอ้โหอย่าทำผมเลยพี่ไทยพี่ไทยอย่าทำผมเลย
มึงอยากเจ็บตัวใช่ไหม
พี่เจี๊ยบขอเถอะ
มึงจะต้องโดนตบ
อย่าทำผมเลยพี่เจี๊ยบ
ไอ้ไทย มึงโผล่หน้ามาสิ
เดี๋ยวล็อกไม่อยู่
มึงต้องโผล่หน้ามาอย่างนี้สิวะ
ยังไงล่ะ
เกาะเสร็จปั๊บโผล่หน้ามาอย่างนี้
จะจ่ายไม่จ่าย
โอ้เก่งมาเชียวไอ้สัส
มันไม่ยอมใช้นี่
อย่าทำอะไรเตี่ยฉันเลยอย่า
ไม่ให้ทำอะไร
เฮ้ยมาแล้ว น่ากลัวมาก
เฮ้ย
อุ้ย
เจอโอเลี้ยงแก้วหนึ่งครับ เลี้ยงครับ โอเลี้ยงแก้วหนึ่ง
ไอ้บ้าตกใจหมด
พี่แขนต้องแก่นี่ไงครับ ผมนี่ขยี้ตั้งนาน พี่แค่เล่นเสียงเดียว
ผมมาเจอโอเลี้ยงจงไม่ต้องเกมกงมา เดี๋ยวผมกินไม่ได้
มันฉีกเล่นเสียงนั้นซะแล้ว เป็นใครวะฮะดูท่าทางยิ่งใหญ่ซะเหลือเกินมึงอยากเก็บตัวเหรอ
ต้องมายุ่งกับเขา เขากำลังจะยั่วเราอยู่
มึงรู้ไหมว่าถิ่นเนี่ยใครคุม
เราแค่มากินโอเลี้ยงเดี๋ยวเราก็ไปแล้วเราไม่ควรจะมีเรื่องมีราวกับเขา
มึงอยากมีเรื่องกับกูงั้นเหรอ
อายุมากขึ้น
พูดอะไร
ข่มใจไว้โอเลี้ยงหมดแก้วแล้วเราก็กลับบ้านแล้ว
มึงอยากลองดีกับกูใช่ไหมฮะ
เรายังมีครอบครัวที่ต้องดูแล ฉะนั้น
มึงคุยกับกูสิ
เฮียโอเลี้ยงไม่เอาแล้ว กูแค่มาซื้อโอเลี้ยง เดี๋ยวกลับบ้านแล้ว
นึกว่าเก่ง
โถ่เอ้ยไอเด็กซื้อโอเลี้ยง ทีนี้ก็เองนั่นแหละ
ไอตัวนี้ไม่กล้า
เดี๋ยวฉันจะยัดเยียด
มัน
ลงไป
โดนแน่
ฮือฮาทางนี้แหละ
ฉันจะยัดเยียดความเป็นผัวกับมันเองแน่ฉันจะยัดเยียดความเป็นผัว
ไอ้เธอมันคือนางแมวยั่ว พี่โป่งไอ้เธอมันคือปีศาจเป็ด สวัสดีครับผมโปนหินเหล็กไฟครับ
ถือปืนมันจะเป็นโป่ง
I'm John Wick
และชื่อเต็มอ่ะ
I'm John Wick ว่าปลับ
ที่ทาหน้าอกไง
โอ้ยมันไปคิดมาได้ยังไงวะเนี่ย
สูดเข้าทางลมหายใจ
ไปถามมันซิว่ามันสองตัวเป็นใคร
What is your name?
I'm John Wick.
Mr. John.
อุ้ยจอห์น
Where you come from?
America.
Come from America.
Yeah.
What's your name?
ไม่แหนมไม่กินกินปิ้งอึ่งนะ เอาจะเล่นทางนู้นนี่หมดก่อนไอ้เหี้ยอยู่ๆพูดพลาดไอ้ไทย
ชื่อสองคน
โอ้ถามทีละคน
อ๋อ
บ้าบอกตกใจมา
บาชเลฟเร
มิสเตอร์จอห์นวิก
บาชเลฟเร
บ้านอยู่ราชบุรี
มาเชสเตีย
อ๋อพ่อชื่อตาตุ๋ย
ฝรั่งบ้าอะไร
ไม่ได้ทำบัตรประชาชนมาบอกทำไมเนี่ย
Mr. John I want this now you win best you guess that
ทุกเรื่อง
ลอง จะลองกองแล้วกัน
ลองกองอันนี้เรารู้แล้วจอห์นวิก What is your name
แหนบอกกินกินปิ่งอึ้ง
Where you come from?
I come from Blue
บรูไน
บุรีรัมย์
ลงเครื่องบินมาพูดภาษาไทยได้ไหม
พูดได้สี่คำ
สวัสดีครับ
กะหรี่อยู่ไหน ร้านบะหมี่อยู่ไหน
อ๋อชอบกินบะหมี่
อ่ะถามไม่เสร็จก่อนเดี๋ยวกูไปแล้วไอ้เหี้ย มึงมาถามกู
ถามนี่ไง
อยู่ค่ายอยู่เป็นค่าย
อยู่ใครก็ไม่เคยฝรั่งพูดอยู่ใครฝรั่ง
เขาอาจจะพูดไทยได้
อยู่เป็นค่าย
แจ็ครีเช็ค
What แจ็คอ๋อตรวจสอบ
แจ็คริเชอร์แจ็ครีเช็ค I ไม่รู้จักแจ็ครีเช็ค I รู้จักแจ๊ค แฟนฉัน
กูจะยัดยวดกูจะยัดยวด
แหม่น่าสงสารแจ็คเขานะคะ พอจะได้พูดก็ดันพูดผิดซะอีก โอ้โอนะแจ็ค
ไม่จำกัด ทั่วไทย
ZENSE ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัส ENSE ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี